สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Lord of the Ring Gollum นั่นเองนะครับโดยเกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Gollum นะครับจะมีเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เล่าผ่านตัวละครหลักก็คือ Gollum ที่เราจะได้เล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเขาไปเจอสถานการณ์แบบไหนบ้างที่เกิดขึ้นกับเขาอะไรทำนองนี้นั่นเองเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลย โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเล่นมาประมาณนึงแล้วเนาะเราจะได้จำลองเป็น Gollum แบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่
Stay in the shadows.
ค่อยๆย่องไปนะนะเกมนี้ต้องอวัดความอดทนหรือว่าฝึกความอดทนด้วยนะเพราะว่าเราจะค่อยๆย่องเข้าไป รอเขาเดินไปก่อนนะครับนะตอนนี้ เราก็ต้องมีความอดทนประมาณนึงนะให้เขาเดินไปเรื่อยๆนะจะสังเกตเห็นว่ากลางจอนี่ครับมันจะมีในส่วนของตัวออกอยู่นะครับไอคอนออกแล้วก็ ตัวเรานะครับที่เดินเข้าหาเรื่อยๆนะ อย่าเดินเข้าหาไวจนเกินไปนะครับ ค่อยๆเดินไปนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะได้ยินเสียงเรา ไปไปไปลูกพี่ค่อยๆไปค่อยๆไป โอเค เขาเข้าไปด้านในแล้วนะรอเขาเข้าไปด้านในก่อน คือเราเป็น Gollum แล้วแต่เราสามารถปีนป่ายได้นะครับ สามารถกระโดดปีนป่ายแบบนี้ได้ อ่า
Are there torture marks on your hands?
เดี๋ยวไปทางไหนแล้วนี่ลูกพี่ เพิ่มเพิ่มเพิ่มเขาอยู่ด้านในเนาะ อ่ามันกระโดดเข้าปล่องเลยหรือเปล่าเนี่ย หรือมันกระโดดขึ้นทางนี้ เดี๋ยว
Stay close to them, precious.
ไม่น่าจะใช่นะครับดับลงไปข้างล่างก็ไม่น่าใช่ นี่ไงทางนี้เออค่อยๆขึ้น คอยสังเกตคนกันนะว่ามีหรือเปล่า บอกเลยถ้ามีนี่บอกเลยว่ามีความชิปจะมาเยือน แอบมิดไหมเนี่ย ค่อยๆไปนะครับ โอ้ my god ลงยังไงแล้วนี่ เอ่อนี่เราไต่ไปทางนี้ก่อน
Yes, the spider could help. First, lure them into
รอไปนะครับเราค่อยๆไต่ไป
Then.
ดรอปลงมาช้าๆนะครับ ระวังไอ้ข้างล่างรูด้วยนะเราต้องค่อยๆแอบนะครับ เราเป็นสปายอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ยไม่เห็นนะครับครั้งนี้ไม่เห็น ค่อยๆย่องไป <laughs> เกมนี้แบบโอ้โห my god ค่อยๆย่องไป Gollum มันอยู่ในทุกเหตุการณ์นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน The Lord of the Ring นะใครที่เป็นแฟนซีรีส์อาจจะอินหน่อยนะ ค่อยๆไปครับ
Go high.
จะไปยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันได้ยินเลย มาถึงประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ เราต้องพยายามเขาเรียกอะไร พยายามจัดการตัวศัตรูให้ได้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องเริ่มตรงจุด checkpoint ใหม่นะครับ
No, take this one first.
อ่ะ กด Q ค้างเลย จัดการศัตรู ฟืบ โอเค แล้วไปไหนต่อแล้วนี่ จะตามเข้าไปแบบนั้นเหรอ
Wants to light fires, does it? Clever orc.
อ่า
He'll see us.
มีหินอยู่ แต่ไม่สามารถทำอะไรกับหินตรงนี้ได้ นี่นี่นี่ทำได้ละ กด Q นะครับ แล้วก็ทำการ อ๋อปาใส่เลยเหรอ
The light. Again.
เดี๋ยว คือต้องปาให้โดนไหมเนี่ย อ๋อปานี้ ใช่ไหมเนี่ย นี่ไง พอดีเลยเนี่ย นี่ มี cutscene แบบนี้นะผู้ชมครับ แบบเรานี่ต้องเล่นเป็นแบบเหมือน spy เหมือนอะไรแบบนี้นะ ค่อยๆย่องแล้วจะสู้กับศัตรูก็แบบสู้ได้ไม่เต็มที่นะ เนี่ยเหมือนในซีรีส์เลยนะ หรือว่าเหมือนในหนัง The Lord of the Ring ไม่ใช่ The Series ดิ ในหนัง โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับ ตอนนี้ Gollum ก็กำลังเดินไปนะ ดูหน้าตามันตลกตลกนะ โอเค ข้ามตรงนี้ไป
The beetle saw us.
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
Its feet.
โอเค ตอนนี้เรามีฟังก์ชันเพิ่มเติมแล้วนะครับ
Kill it, smash it.
นี่ครับ ไอตัวเนี้ยบอกเลยว่า Gollum แม่งตามจับมานานมาก นานแบบนานจริงๆนะผู้ชมครับ แล้วมันก็ตกลงไปนู่นตกไปนี่เนี่ย เดี๋ยวพอจับอันนี้อีก มันก็ตกลงไปอีกนะ มับเขาให้ มับไหม เดี๋ยวเขาบินไป แล้วมันก็ต้องตก หรือเปล่า ไม่ตกไว้รอบนี้ ก่อนหน้านี้คือมันตกเรื่อยนะ ตกทุกรอบเลย โอ้ my god ยังไง เฮ้ย จับได้แล้ว โอเค ข้ามไปแล้วกัน เรามาลุยกันต่อนะครับ
It hurts.
การการเล่นของเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะได้รับบทเป็น Gollum นะ เออ แล้วคอยลอบโจมตีที่ไหนล่ะ คอยในส่วนของตัวทำภารกิจนะครับ ไปดักฟังเนื้อเรื่อง ตอนนี้มันหิวอาหารมากเลย กินก่อน โอเค
Well done, my dear.
มันสามารถกระโดดได้นะ มีของเลย กินก่อน โอเค ก็เริ่มมีลูกเล่นเข้ามานิดนึงนะครับ ในช่วงแรกแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ นะ มีฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อ แล้วก็ถ้ามันโดนไฟแบบนี้มันจะ อ่า มันจะเลื่อนรถนะ เนี่ย เห็นปะ ก็จะเป็นลูกเล่น กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ไม่รู้ว่ามีแล้วจะสำคัญอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า เอา ถ้าเราเจอแล้วจะเป็นอะไรไหมเนี่ย อ๋อ คือต้อง ต้องมาให้เจอใช่ไหม มันถึงจะตัด cutscene นะครับ ตอนแรกไอเราก็วิ่งหนีอย่างเดียวเลย เหมือนอัศวินแห่งความตายเลย เฮ้ย ตัดฉากไม่ให้ดูแล้วกัน <laughs> ให้ดูประมาณนี้นะ โอเคครับ หลังจากเจอไอ้พวกนั้นอ่ะ เราโดนจับมา เราโดนจับมาทีนี้เราจะได้หนีละ โห เราจะหนียังไงวะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
What's this for?
นะแล้วก็คุยกับพวกนี้ อันนี้ออกโดนจับมาด้วย คุยได้ไหม อ๋อ ให้เรา เขาบอกให้เราไปนอน แล้วคุยได้นี่ อ่า โอเค เราจะลงไปได้เหรอ ไปนอนก่อน คือเดี๋ยวไม่รอดใช่ไหม ตอนแรกก็คิดว่าให้เราหนีไปเลยตั้งแต่แรก นี่เริ่มแล้วนะครับ ปฏิบัติการหนี หรือปฏิบัติการแหกคุกนั่นเอง นี่ค่อยๆออกกันไปนะ อ่า คือตอนนี้ไปได้แล้วใช่ไหม คือเขาปล่อยเราออกมา สรุปเราไม่ได้แหกคุกออกมาใช่ไหม เขาปล่อยเราออกมา <laughs> โอ้ my god เป็นอะไรที่แบบ เซ็งเลยนะ อ่า เราต้องมาทางนี้นะครับ โอ้ my god ทีนี้นะครับมันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร มันเป็นเหมือนลิฟต์ไหม เนี่ยมันเป็นเหมือนลิฟต์เหมือนขนคนมาที่หนึ่งนะครับ จากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่ง ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็พรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของ The Lord of the Ring ที่เราได้เล่นเป็นกอลัมน์นะครับ ใครสนใจก็ลองดูกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ